ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงส่องกล้องมองไทย ผมหมอกรุงเก่านะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพราะว่าการมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับ โดยการนำของคุณก๊อตสราวุธนะครับ โอ้โห เป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันจันทร์นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวการตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าในทริปของเพชรวารินนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่ามีหลายเรื่องหลายราวที่น่าสนใจ และมีหลายสถานที่นะครับที่ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับอาทิตย์นี้เราจะมีอะไรบ้างไปชมภาพกันต่อครับ
พร้อมรับใช้นะคนดี อย่าลืมพี่ไปทุกที่ที่มีทาง อยากได้คนรู้ใจ พร้อมไป ลุยไปได้ทุกที่ มานั่งหน้าช่วยชี้ ช่วยเตือน ยามเวลาง่วงนอน ขับรถมาแสนไกล ทางไกล ส่งกำลังใจให้ก่อน นานๆแม่โฉมยังอ่อนโปรดเห็นใจ ไปทุกที่ที่มีทาง ไปทุกที่ที่มีทางพร้อมยังมีเธอ
ผมถามนักโก้ก่อน ไอเดียในการล่องแพยางนี่นักโก้เอามาจากไหนครับแล้วตอนที่นักโก้เริ่มทำครั้งแรกในชาวบ้านเขารู้สึกกับนักโก้ยังไงครับ
ทุกคนก็จะบอกว่าผมบ้าว่าผมบ้าว่าผมบ้าสติไม่ดี
อ๋อ
คือ
คุณก๊อตครับ
ครับผม
เวลานี้เรายืนอยู่ท่ามกลางความสวยงามของดอกทานตะวัน
แน่ ครับ ถูกต้องครับ
แหมตอนนี้เป็นการมาเยี่ยมเยียนครั้งที่น่าจะเป็นครั้งที่ 3ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ทุกคนที่มาจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ครับไม่ใช่ลพบุรีนะ
เพชรบุรี
เพชรบุรีเพชรบุรี
ถูกต้องแล้วครับวันนี้เรายังอยู่กับเพชรวารินรีสอร์ทนะครับในการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับและเราก็ยังอยู่กับคุณก๊อตสราวุธช่วงนี้ก่อนที่จะชมเรื่องราวตอนต่อไปในภาค 2 ของการทัวร์เพชรวารินนะครับไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับแป๊บเดียวครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือนะครับ แล้วก็
ครับ
กำลังพากันจอมจอมจอม
ใช่ใช่ดูบรรยากาศนะเพลิดเพลินนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โหตื่นเต้นมาก
ชีวิตของคนที่อยู่สองฝั่งคลอง
ใช่ใช่ใช่นะฮะมือไม่พายเท่าลาน้ำแล้วผมนะครับเรียกว่า
เนาะ <laughs>
มีการหาปลาสดๆเลยเมื่อกี้ไม่ได้จัดฉากด้วยนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะจะมีนกมีอะไรอู้เยอะแยะมากมายน่าสนใจทีเดียว
ครับผม เออ คุณก๊อตผมว่าคุณขาดไปอย่างนะ
อะไรครับ
เวลาเรามาพายเรือเนี่ยนะ
ครับ
เราเอาเตาตั้งไว้ตรงกลาง
โอ้โหสุดยอดครับ
แล้วก็เดี๋ยวคุณกับผมนี่ดำ
<laughs> ใช่ไหมจะโผล่ไหมเนี่ย
เขายังได้ปลาตั้งหลายตัวนะ
มันต้องโดนสักช้อยหนึ่งอะนะพูดถึงว่า
นะ เออ
แหมไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราต้องเตรียมอะไรมาแล้วไม่ได้เตรียมที่ใส่ปลาเหมือนผมหาปลาแล้วนะเนี่ยสุดยอดเลยจริงๆนะครับ ตอนนี้เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
สองฝั่งนะครับจะได้เห็นธรรมชาติวิถีชีวิตไทยเนาะ
สองฝั่ง ใช่ ผมนึกถึงขวัญเรียมเลยนะ
อืม
ประดุจว่าตัวเองเป็นไอ้ขวัญ
นั่นไหนลองร้องให้ฟังหน่อยขวัญเรียม
เรียมเรือทนแล้วนั่นเดี๋ยวคุณผู้ชมรับไม่ได้นะอาจารย์ <laughs> ให้คุณผู้ชมทำตามไปแล้วกันนะครับ
แหมแต่ถ้าอยากมีความสุขอย่างเราที่ต้องทำไง
ใช่ครับข้างหน้าระวังเชือกด้วยนะครับ <laughs> ครับน้ำใสนะน้ำใสมากๆทีเดียวนะครับ
ใสมากเลยอ่ะสวยจน เห็นหญ้า
แล้วเย็นมากๆเลยฮะ
แต่ผมว่าบรรยากาศอย่างนี้หาที่อื่นยากนะ
ใช่ใช่และที่สำคัญนะฮะยังสะอาดด้วยแม่น้ำยังสะอาดด้วยนะครับ
ไม่วิถีชีวิตทางนี้เขายังเก็บรักษาธรรมชาติอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองฝั่งนะครับก็ยังคงความเป็นธรรมชาติให้เราได้สัมผัส
ครับ ใช่ใช่เห็นแมลงปอเห็นจิงโจ้น้ำเห็นนกบินผ่านไปผ่านมานะครับโหสุดยอดครับธรรมชาติมันเหมือนกับเราอยู่ในเมืองนะฮะแล้วมาชาร์จแบตเตอรี่
โอ้
สุดยอดครับหายใจโล่งฮะ
เนี่ย ผมว่านะถ้าหากว่าใครนะครับที่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ
หรือว่าจะเป็นหยุด long weekend เนี่ย
ครับ
อยากจะมีความสุขแบบธรรมชาติอย่างนี้นะ
ครับ
ต้องมาเพชรวาริน
ใช่ใช่
เพราะถ้าหากว่าคุณไม่มาที่นี่นะครับบรรยากาศอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
รับรองได้เลยให้ไปหาที่อื่นก็หายาก
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้โหติดต่อกับใครดี
นี่ เอาติดต่อผมนี่แหละครับหมายเลขโทรศัพท์นะฮะครับผมขึ้นมาเลยนะครับ
<laughs> คุณก๊อตสลาวุธ ครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการมีความสุขอย่างนี้นะครับและสัมผัสธรรมชาติอย่างนี้นะครับก็ติดต่อกับคุณก๊อตสลาวุธนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอ
ครับ ครับผม ถูกต้องครับ
ทัวร์เพชรวารินนี่พร้อมจะจัดนำคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
มามีชีวิตความสุขอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ครับอิจฉาละสิท่านผู้ชมนะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะ
ไปเราพายกันต่อ
อ่ะไปลุย
ระยะทางยังเหลืออีก100 ลี้
ไปเลยครับไปเลยครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู